พออายุของเราเข้าเลข 3เราจะรู้เลยว่าเซลล์เสื่อมผิวหนังเสื่อมโทรมเนี่ยมันเป็นยังไง ตอนที่อายุเข้าเลข 3 ช่วงแรกๆ อยู่ๆก็เหมือนผิวแห้งขาดน้ำขึ้นมาทันที ช่วงนั้นทั้งผิวดำแห้งกร้าน แต่งหน้าก็ไม่ค่อยติดเครียดมากเลยค่ะ นอนก็ไม่ค่อยหลับ ไม่รู้จะทำยังไงดี จนได้ไปศึกษาหาข้อมูล จนทำให้รู้จักเทโลเมียร์คือ DNA ที่อยู่ปลายสุดของโครโมโซมทำหน้าที่กำหนดอายุขัยของเซลล์และกำหนดอายุขัยของชีวิตเรา และถ้าเทโลเมียร์สั้นลงก็จะนำไปสู่การเสื่อมและตายของเซลล์เป็นสาเหตุของความชรา ตัวนี้เลยค่ะ นาเมทิสที่มี 3 เทคโนโลยีที่ช่วยในการยืดเทโลเมียร์ แล้วหลังจากที่เบลได้ทดลองทานรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าสดใสขึ้น รู้สึกร่างกายกระปรี้กระเปร่า ภูมิแพ้ก็ลดลง และนาเมทิสเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใช้เทคโนโลยี FIR ด้านการชะลอวัย ผ่านการออกแบบ 8 กลไกในการทำงานเสริมกัน และยังได้รับรางวัล Best Award ASEAN Brand แล้วแบบเนี้ยจะไม่ให้เบลเลือกนาเมทิสได้ยังไง สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page Nametis Thailand หรือ Line @Nametis Thailand